วันนี้เก็บภาพบรรยากาศมุมสูงครับ โคกหนองนาโมเดล ตรงที่เห็นก็จะเป็น คอกวัวคอกควายนะครับบนต้นไม้3ต้นเห็นหลังคาเล็กๆ ถัดมาก็จะเป็นสระ2ลูกนะครับ2ลูก ที่ว่างๆ ตรงกลางระหว่างสระ2ลูกก็จะเป็นต้นชาติแล้วก็ ไว้ทำโรงเรือนแล้วก็มีอ้อย ถัดจากสระ2ลูกมาก็จะเป็นแปลงอ้อยครับ แปลงอ้อยมาเรื่อยๆ แปลงอ้อยขึ้นมาเรื่อยๆก็จะมีคลองไส้ไก่ คลองไส้ไก่ ว่ายผ่านน้ำจากโซลาร์เซลล์ลงไปข้างล่างนะครับ ป่าอ้อยของเรา เราไม่มีโดรนครับเราก็ ใช้วิธีถ่ายมุมสูงไว้อย่างนี้นะครับ โน่นครับหลังคา โซลาร์เซลล์ของเรา มองไม่ชัดนะครับ นี่ก็เป็นป่าอ้อยเหมือนกันนะครับขึ้นไปเรื่อยๆ ครับ เราไม่มีโดรนแล้วก็ ใช้มุมสูง ขึ้นบนต้นไม้นี่หมอกจัดครับ เอาบรรยากาศของหมอกนะครับวันนี้ สวยงามมากเลย เป็นภาพมุมสูงนะครับ ไม่ใช้โดรนนะครับ ใช้โคนนะครับ ครับผมโอเคครับสวัสดีครับ